เลี้ยงลูกใาใดให้ลูกมีความกตัญยูกตาวิธีขอจเจริญพรฐานผู้สมฐานผูฟังรมาพบก,กับาอาจารย์เนาะกาสิมาเวาเรืองวันเด็กน้อยสากลเมื่อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งมิถุนาซึ่งเป็นวันเด็กน้อยสากลหรือวันปลูกต้นไม้แห่งศาสตร์จะมีธรรมะมาฝากเนาะว่าเขาควรเลี้ยงลูกในใดให้ลูกมีความกตัญยูกตาวิธีผู้เป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าหัวอกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่หลายคนหลายท่านอาจจะปรารถนา อยากมีลูกเมื่อไม่ีลูกแล้วก็อยากให้ลูกมีความกะตันยูเมื่อไม่ีลูกแล้วก็อยากให้ลูกมีความหู้ความสามารถเมื่อมีลูกแล้วก็อยากให้ลูกเป็นผู้หูผู้ดีมีสินมีธรรมแต่เขาจงเบิ่งว่าในบนพื้นฐานความเป็นพ่อเป็นแม่เขาควรเลี้ยงลูกได้ให้ถูกต้องในทีนี้จุดเริ่มต้นขครงการเลี้ยงลูกให้ลูกเขาเป็นดังที่ว่านี้ก็คือพ่ออยากให้ลูกเป็นผู้หูผู้ดี ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องเป็นผู้ผู้ดีถ้าอยากให้ลูกเป็นผู้เยี่ยนเก่งผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องเยี่ยนเก่งต้องฝึกต้องฝนต้องหาข้อมูลให้ลูกโดยเสมอนอกจากครูอาจารย์ที่จะสอนอยู่โรงเรียนแล้วผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องเอาใจใส่เป็นหลักอยากให้ลูกมีศีลมีธรรมผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องมีศีลมีธรรมเช่นเดียวในมือนี้มีธรรมะเป็นอุปกรณ์เนาะอันนี้คือเจียอันนี้ก็คือดิฟเฟอร์สเนาะอันนี้คือเจียเจียกับเปียกเหมือนเด็ก เด็กน้อยในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหนาอ่าอันนี้ก็คือเปรียบเหมือนผอมเหมือนแม่เหมือนผอมเหมือนแม่ก็คือบิ๊กเฟิสต์นี่ฉะนั้นลูกที่เกิดมาทำพิษที่ลูกเห็นก็คือเห็นหน้าพ่อหน้าแม่แล้วก็เห็นซึ่งๆรอมภายในครอบครัวถ้าหากว่าเขาอยากให้ลูกเขาเป็นคนอดเป็นอย่างจริงว่าอยากให้ลูกเขาเป็นคน,ในใอะไรผูเป็นผอเป็นแม่ต้องเป็นแนีนะเด็กก็เปรียบเหมือนนาเจียนี้อัวอย่างเนาะก็เปรียบเหมือนนาเจียคือนาเจียจะเป็น สิ่งที่สวยที่งามขาวสะอาดบริสุทธิ์เด็กกับเรียบนาเจียนี่เมื่อเด็กหรียบนาเจียนี้จะถือสีสีแดงขีดใส่แน่นอนแล้วมันก็นต้องเปื้อนไปโดยสีที่เขาขีดไปอย่างนั้นเมื่อเอาสีฟ้าขีดลงไปเนาะสีฟ้าขีดลงไปแน่นอนมันต้องเป็นสีฟ้าหลังจากนั้นเจียนี่จะห้องพับในสีที่เขาขีดลงไปหรือว่าสิ่งที่เปื้อนเข้ามาถือ อาจจะถึกน้ํา้นแน่สมมติอันนี้ถึกเป็นถึกน้าปึ๊บอาจจะถึกน้ําเจียอาจจะถึกน้ําอาจจะเปื่อนเห็นปะขั้นว่าสิ่งที่อ้อมข้างในสามอย่างนี้บิ๊กเฟิร์สท,ที่ถึกสีแดงสีฟ้าแล้วก็น้ำเปื้อนสีบัตถึกในนาเจียนี้เด็กน้อยกับเปรียบเหมือนนาเจียในเส้นเดียวกันเพราะว่าเป็นอย่างจริงว่าในนั้นย้อนว่าเด็กน้อยที่เกิดมาผ่วมที่จะเริ่เติบโตผ่วมที่จะใหญ่ขึ้นมาที่จะหับข้อมูลจากสิ่งแวดล้อมจากพ่อจากแม่ เดิมต้นถ้าว่ายาให้ลูกมีความกาตันยูพ่อแม่ต้องรู้จักการนบการไหวการสมาคาลวะการที่เคารพผอบผู้เป็นผอเป็นแม่ของผอของแม่นั่นเองอยากให้ลูกมีความกาตันยูกตาตา,าวิาาาะวะาทายาลูกมีศีลมีธรรมผู้แม่เป็นผู้ที่พาลูกเขาวัดฝังธรรมพาลูกรักษาศีนศีนหาพาลูกไซบาดเน่อยากให้ลูกนบงาม,งามๆพ่อแม่ต้องพาลูกนบอยากให้ลูกไหวพระเป็นพ่อแม่ต้องพาลูกไหวพระอยากให้ลูกเป็นคนดีพ่อแม่ต้อง เป็นคนดีซะก่อนอ่ายังลูกยันเก่งผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องหาวิธีอ่านข้อมูลและอ่านเพิ่มอ่านอย่างเพื่อแพร่ให้ลูกเอาได้สิบทอดจังว่าว่าลูกพ่อแม่เป็นนวไดลูกจะเป็นแนวนั้นอันนี้คำผู้หารเพิ่เว้าอ่าฉะนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องเอาใจใส่ดูเลี้ยงลูกให้ดีแนะนําในทางที่นอกจากครูอาจารย์ผู้บุตรแม่ต้องเอาใจใส่เป็นหลักฉะนั้นเมื่อนี้ขอฝากธรรมะอันเล็กๆน้อยๆมาให้แกทานผู้ชมผู้ฟังในโอกาสมือ้วันเด็กน้วยสากล ให้ทางอ,าอย่าโยมหรือว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านก็ควรม,มีสติสัมปะสัญญาขอฝากทำนิสติคือความระลึกได้สัมปะสัญญาคือข้อมูอเมื่อโตวา่าเฮ็ดจริงได้ลงไปเอาควรสอนลูกในใดให้ถูกต้องเอาควรแนะนําลูกในใดให้ถูกต้องฉะนั้นอยากให้ลูกดีเอาพ่อแม่เป็นผู้ที่ลงมือเฮ็ดอยากให้ลูกมีความกระตันญยูกตาวิทีอยากให้ลูกเคารพพ่อเคารพแม่ลูกผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องเคารพพ่อเป็นแม่ของตนเช่นเดียวกัน ถ้าว่าเจ้าถ้าพุนพอเป็นแม่บเคยเข้ารบพ่อแม่ของตนลูกเกิดมาแล้วลูกจะบ่มีสามจิตสานึกในการเข้ารบพ่อแม่ของตนเช่นเดียวกันเพราะว่ามันถ่ายทอดหรือว่าสืบทอดที่พ่อที่แม่เคา,าเวินแห่งกรรมหรือว่ากรรมจากการกระทําของพ่อของแม่แล้วที่ว่าบบเคยมีความกตัญญูกตาว,วิธีต่อพ่อต่อแม่แล้วมีลูกแล้วลูกก็จะบ่มีความกตัญญูกตาว,วิธีต่อพ่อแม่เช่นเดียวกันท่านทีขอฝากธรรมะในวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่าน มีแต่ความสุขการสบายใจมื่อี้ก็เป็นวันเด็กน้อยสะกลก็ให้พาครอบพาครัวไปเที่ยวก็ให้เที่ยวความระมัดระวังนาะงสิ่งใดที่ประเสริฐผ่อนใดที่ลำเลิศจงมากเกิดมีแก่ทานทุกทุทานด้วยเถิด